และตอนนี้นะครับผมก็พาคุณผู้ชมรายการมูทอล์กไปกราบนมัสการพระอาจารย์วิไลซึ่งท่านเป็นเจ้าสำนักปฏิบัติธรรมเหล็กไหลแห่งนี้ครับ กราบนมัสการครับพระอาจารย์
เจริญพรโยมฮะ ตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้านแล้วนี่เนาะเราก็มาเจอกันไม่ใช่โดยบังเอิญเรามาเจอกันด้วยความตั้งใจบุญที่เราสร้างกันไว้แต่ปางก่อนเราถึงได้มาเจอกันโยมเพราะอยู่นี้อยู่ในป่านะ
ครับ ครับ
คนที่เข้ามาในเนี้ยถ้าไม่ตั้งใจจริงๆเขาจะไม่มาเพราะมันอยู่ในป่ามันอยู่ลึกลึกมากเลย
ครับ
ลึกจาก ทางนอกไปสองกิโล
ครับผม
<coughs> พอเลยป่าอ้อยเข้ามาปุ๊บเนี่ยจะตัดโลกภายนอกเลยมองดูจะไม่เหมือนที่ว่าเราอยู่ตรงไหน
ใช่
นี้ก็เหมือนคล้ายๆอีกโลกโลกหนึ่ง
ครับ
เนี่ยมันเป็นแบบนั้น
ครับผมขออนุญาตเรียนถามพระอาจารย์ก่อนนะครับ อย่างแรกเลยสำนักปฏิบัติธรรมถ้ำเหล็กไหลนะครับจริงๆแล้วประวัติความเป็นมาเป็นอย่างไรแล้วก็ ก่อสร้างจนเกิดเป็นสถานที่แห่งนี้อายุประมาณสักกี่ปีแล้วครับตั้งแต่เริ่มสร้าง
แต่เรื่องสร้างเราก็ประมาณไม่ต่ำกว่า สี่สิบกว่าปีนะไอ้พศสี่
ครับ
สิบห้า สี่สิบหกประมาณนั้นอะ
ครับผม
ประมาณนั้นอะ
ประวัติการสร้างแต่เดิมนี่เป็นเป็นสำนักปฏิบัติธรรมเจริญแบบนี้ไหมครับหรือว่า
ก่อสร้างมาแต่เดิมนั้นจริงๆแล้วเนี่ย รุ่นก่อนๆท่านก็อยู่ในถ้ำพอรุ่นที่สองมาท่านบุกเบิกมานะมุงหลังคามุงจากมุงอะไรมามุงหญ้ามาก็ค่อยพัฒนากันเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน
อืม และอีกหนึ่งอย่างที่ผมเป็นข้อสงสัยแล้วก็มาตามหาในเรื่องนี้ด้วยเรื่องความเชื่อเนื่องจากสำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้มีชื่อว่าสำนักปฏิบัติธรรมถ้ำเหล็กไหลนะครับอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปเพราะฉะนั้นที่นี่มีความเชื่อหรือเรื่องราวอะไรที่สอดคล้องเกี่ยวกับธาตุกายสิทธิ์เหล็กไหลมั้งครับพระอาจารย์
ประวัติความเป็นมาเขานั้นต้องมีจริงๆทุกอย่างมีตำนาน
ครับ
ถ้าไม่มีตำนานคงจะไม่กล่าวเขากล่าวมาตั้งแต่เรายังไม่เกิดเหล็กไหลมีหลายอย่าง
ครับผม ครับ
นะคือถ้าหินเหล็กไหล จับต้องได้เพราะเป็นวัตถุ
ครับ
แต่ว่าเหล็กไหลกายสิทธิ์จริงๆที่เราเห็นตามละครที่เขาแสดงนั้นนั้นเขาก็อ้างอิงมามันก็เป็นความเชื่อที่ว่ามันก็น่าเชื่อถือเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เราจับต้องยาก
ครับ
นอกจากที่ว่าเราเป็นปุถุชนธรรมดาแล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ เชิญเขามาได้นอกจากพระอริยะ
อืม
โยมเคยเห็นไหมว่าประวัติของหลวงปู่มั่น
ครับ
อ่านะหลวงปู่มั่นที่ไปตัดที่เมืองลาว
ครับ
นะพูดอย่างเงี้ยเราก็ขนลุกแล้วนะ
ครับ
ท่านไปตัดอยู่สามวันสามคืนนะ
ไม่ง่ายเนาะ
ไม่ง่ายอย่างที่คิดนะท่านเป็นพระอริยะนะและปุถุชนใครล่ะจะก้าวเข้าไปตัดได้
ครับ ใช่
เฉพาะเหล็กไหลของเขาจริงๆเขาก็มีอิทธิฤทธิ์นะจะไปบังคับเขามาไม่ใช่เรื่องง่าย
ครับ ครับ
และผู้ที่เขาคุ้มครองล่ะเขาเป็นเจ้าของรักษาล่ะ
อืม
เรามองเห็นตัวเขาไหม นี่คือเป็นสิ่งที่ยาก
อืม
นะแต่ถ้าไม่มีจริงก็คงจะไม่ใครไม่มีใครกล่าว คำกล่าวที่เราลอยนั้นเป็นคงเป็นไปไม่ได้
ครับ
มันเป็นตำนานที่มาเพียงแต่ว่าเราพิสูจน์ได้หรือไม่ได้แต่ว่ามันเป็นความเชื่อ
อืม
เป็นความเชื่อของพวกเรา ที่เนี่ยห่างจากถนนสองกิโล
ครับ
และขึ้นมาบนเขาหลังจากที่โยมเลยไร่อ้อยมาแล้วพอขึ้นเนินเขามาแล้วโยมจะสัมผัสได้เลยว่าจากตรงโน้นและที่ตรงนี้มันห่างกันโดยสิ้นเชิงเลย
ครับ ใช่ครับ
มันตัดคล้ายๆกับตัดโลกภายนอกเลยทางนี้ก็เหมือนกับบนเขาจริงๆ
ข้างล่างเหมือนเป็นเป็นพื้นที่ของที่เป็นมนุษย์ทำมาหากิน แต่พอขึ้นมาก็เหมือนเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะครับเพราะว่า
ใช่ อีกฝั่งหนึ่ง
ไม่มีบรรยากาศที่เป็นชุมชนเหมือนข้างหน้าเลย
ไม่มีเลย
เขาบอกว่าพื้นที่บริเวณเนี่ยตามประวัติศาสตร์เนี่ยพื้นที่บริเวณจังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีนะครับ เคยเป็นที่สงครามหรือมีการรบราฆ่าฟันต่างๆ ซึ่งในถ้ำเหล็กไหลเองเนี่ย เห็นพระอาจารย์บอกว่าก่อนหน้านี้ก็เคยมีคนมาหาวัตถุมงคลมาหาธาตุกายสิทธิ์หรือมาขุดหาสมบัติภายในถ้ำของสำนักปฏิบัติธรรมถ้ำเหล็กไหลนี้ไหมครับ
มี
ครับผมเขามาขุดหาอะไรบ้างพระอาจารย์ที่ที่ตอนสมัยก่อน
มี ก็คือ สมัยก่อนๆเนี่ยที่รู้ๆจริงๆว่า คนส่วนใหญ่ที่มีพวกวิชงวิชาอะไรก็แต่
ครับ
เขาต้องการธาตุกายสิทธิ์คือเหล็กไหล
อืม
อืมแล้วทีนี้พอมาในถ้ำปุ๊บเนี่ยเขาก็เห็นว่ามีข้าวของต่างๆที่เป็นของเครื่องใช้ของสอยของชาวบ้านเราไม่ว่าจะเป็นถ้วยโถโอชามแล้วก็แต่
ครับ ครับ
เก็บอยู่ในนั้นมากมาย
ครับ
แต่ฉันว่าคงจะเป็นไปได้เพราะว่า พวกเราอพยพหลบหนีภัยสงคราม เพื่อมาอยู่ในถ้ำ
อืม
หนีสงครามพวกพม่าไง
ครับ
ก็หนีมาก็มาอยู่ในถ้ำ
อืม
และถ้ำนี้ไม่ใช่ถ้ำขึ้นบนนะถ้ำลงล่าง
อ๋อ โดยปกติถ้ำทั่วไปต้องต้องเรียนแจ้งคุณผู้ชมก่อนนะครับ ถ้ำเนี่ยโดยลักษณะก็จะมีอยู่สอง สองแบบที่เป็นหลักๆ คือเป็นถ้ำที่อยู่บนภูเขา
ใช่ อืม
ที่แบบว่าเราเดินขึ้นไปแล้วก็จะไปเจอถ้ำ
ใช่ ใช่
กับถ้ำที่เอ่อเขาเรียกว่าต้องเดินลงไปพออยู่บนเขาแล้วต้องเดินลงไป
อืม ใช่เพราะเราขึ้นเป็นภูเขาขึ้นไปเนินเขาปุ๊บแล้วก็จะลงไปอีก
อ่า ทางเขาจะลงเป็นทางลงไปลึกลงไปเรื่อยๆอ๋อแล้วแต่ถ้ำกันไป
ใช่ ใช่ อืม แต่ถ้ำนี้ คือถ้ำที่เตี้ยที่สุดนะ ถ้าจะพูดตามหลักจริงๆนะอาตมาภาพเคยเดินไปตรงนี้
อืม
มีอีกถ้ำหนึ่งนะ
คือภายในบริเวณวันนี้
มี
จริงๆแล้วถ้าเป็นถ้ำที่
มีสามถ้ำ
ที่ยังไม่ได้เปิดใช้คำว่ายังไม่ได้เปิดหรือว่าเป็นเป็นสถานที่ให้คนกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะมีอีกถ้ำหนึ่งด้วยที่ลึกไปกว่านั้น
อืม ไม่ได้เปิด สอง สองถ้ำ
แล้วถามนะครับอีกเรื่องหนึ่งครับพระอาจารย์อยู่ที่นี่มาตัวพระอาจารย์เองหรือ ญาติโยมต่างๆเนี่ยเคยได้พบเจอเหล็กไหลบ้างไหมในถ้ำครับพระอาจารย์หรือว่าพระอาจารย์เนี่ยได้แบบ ไปเจอเลยหรือว่าเห็นหรืออะไรอย่างเงี้ยครับกับณสถานที่แห่งนี้ครับ
อ๋อไอ้เรื่องนี้นะ <coughs> มันเป็นเรื่องที่ลี้ลับ แล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล
ครับ
นะฉันเองฉันก็ไม่เคยเห็น ญาติโยมที่อยากได้เขาก็ไม่เคยเห็น แต่รู้ว่ามี
อืม
แต่ก็ว่ามีประวัติว่ามีหลายคนที่จะเข้ามาเอา แต่เขาก็ไม่ได้
อืม
เพราะของเหล่านี้
คือเห็นบางทีเข้ามาอาจจะเห็นด้วยแต่เอาไปไม่ได้
เอาไปไม่ได้
อืม
เพราะแล้วแต่ว่าบุญวาสนาของแต่ละเขา แต่ละบุคคลที่เขาสร้างไว้
ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าเรื่องราววันนี้นะครับมีทั้งความเชื่อความน่าอัศจรรย์แล้วก็แฝงไปด้วยคติธรรมทางพุทธศาสนานะครับเรื่องราวบางเรื่องที่ทุกท่านได้รับฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพราะว่าเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล
ใช่
ท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้ถูกไหมพระอาจารย์
ใช่แล้วแต่
นะครับผมก็เหมือนเขาเรียกว่าผู้ปฏิบัติผู้รู้แท้ผู้เจอเท่านั้นถึงจะรู้จริงว่ามีหรือไม่มีนะครับ
ใช่ ใช่
นี่ก็คืออีกหนึ่งความศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ท่านเจ้าสำนักพระอาจารย์วิไลแห่งสำนักปฏิบัติธรรมถ้ำเหล็กไหลแห่งนี้ได้มีโอกาสให้โอวาทและก็นำมาเปิดเผยประสบการณ์ให้กับผู้ชมรายการมูทอล์กทุกท่านนะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปสำรวจณถ้ำที่เขาว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มีความเชื่อเรื่องเหล็กไหลที่วันนี้รายการมูทอล์กจะพาคุณผู้ชมไปครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตกราบลาพระอาจารย์วิไลก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปชมกันเลยครับ
สาธุนะปฏิบัติทุกคนไปร่างกายแข็งแรงอายุยืนยืนนานพิพันธ์มงใจจิตใจเป็นสุขปุลค่าที่บดโกกทรัพย์ที่เงินทองไหลมาเทมาสาธุ
อ่าสาธุครับ สาธุครับพระอาจารย์
โรคภัยต้องไม่มีเราต้องชนะ
และตอนนี้นะครับผมก็พาคุณผู้ชมมาอยู่บริเวณปากถ้ำเหล็กไหลเรียบร้อยแล้วครับ แล้ววันนี้เราได้รับเกียรตินะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกราบนมัสการพระอาจารย์แอดนะครับกราบนมัสการครับพระอาจารย์
เจริญพรเจริญพร
ซึ่งพระอาจารย์แอดวันนี้ท่านเป็นรองเจ้าสำนักปฏิบัติธรรมถ้ำเหล็กไหลแห่งนี้ครับเดี๋ยววันนี้พระอาจารย์แอดจะพาพวกเราชาวมูทอล์กนะครับเข้าไปชมภายในถ้ำ แล้วคุณผู้ชมตามผมไปดูนะครับว่าภายในถ้ำจะมีเหล็กไหลธาตุกายสิทธิ์ ที่มีความเชื่อเรื่องความอยู่ยงคงกระพันที่พวกเราตามหาจะยังมีอยู่ไหม และนอกเหนือจากเรื่องเหล็กไหลแล้วยังมีความศักดิ์สิทธิ์อะไรซ่อนอยู่ในถ้ำเหล็กไหลแห่งนี้ คุณผู้ชมตามผมมาเลยครับ ครับนมัสการพระอาจารย์
เจริญพร
เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมนะครับตามไปดูและให้พระอาจารย์นำนะครับ พระอาจารย์ครับพอเราเดินทางเข้ามาถึงนะถ้ำเหล็กไหลแห่งนี้ครับจุดแรกที่เราจะต้องเข้าไปไหว้หรือกราบสักการะคือตรงบริเวณไหนครับ
ข้างในเลยโยมถ้ำที่มีเหล็กไหลอยู่
อ๋อนี่ครับคุณผู้ชม
อ๋อเป็นที่เก่า
เมื่อกี้พระอาจารย์แอดได้บอกแล้วนะครับจุดแรกเมื่อคุณผู้ชมเข้ามาถึงนะถ้ำเหล็กไหลสถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้จังหวัดราชบุรีแล้วท่านจะต้องไปณจุดที่เขาเรียกว่าพบเจอเหล็กไหล
พบเจอเหล็กไหล
แล้วทุกวันนี้ก็ยังมีเขาเรียกว่าร่องรอยปรากฏให้เห็น
ร่องรอยร่องรอยปรากฏให้เห็นอยู่
ครับผมเพราะฉะนั้น ตามไปดูเลยครับผมรู้สึกว่า วันนี้ สิ่งที่เราตามหากำลังจะใกล้เข้ามาแล้วครับไปครับ
แล้วก็ไปดูข้างในหินงอกหินย้อยแล้วมันจะโผล่ขึ้นรวมกันเลยโยม
อ่า อย่างหมายถึงยังไงครับอาจารย์หินงอก
ข้างล่าง ข้างล่างข้างล่างนี้ก็จะขึ้นไปข้างบนก็จะย้อยลงมาชนกัน
อ๋ออย่างอย่างคุณผู้ชมเห็นนี่ครับหินงอกหินย้อยเวลาย้อยลงมาและหินที่อยู่ข้างล่าง
ใช่ คือข้างล่างก็จะงอกขึ้นไปใช่
ก็จะมีลักษณะเหมือนจะงอกขึ้นไปชนกันประสานกัน
ใช่ใช่ใช่โยม
อ๋ออย่างอย่างรูปนี้นะครับ
อย่างรูปนี้ แล้วข้างในก็ยังมีอีกเยอะ
ครับ นี่ครับคุณผู้ชมพอเข้ามาเรื่อยๆแล้ว ตอนแรกผมนึกว่ามีเฉพาะด้านหน้าพระอาจารย์พอเข้ามาถึงปุ๊บ สิ่งที่เห็นเลยพระอาจารย์แอดครับเป็นโหเป็นเหมือนห้องโถงใหญ่เลยใช่ไหมฮะ
อ่าเป็นห้องโถง
ใช่ไหมครับอันนี้เป็นมาอย่างนี้ตั้งแต่พระ
ใช่ เป็นมาอย่างนี้โยม
ธรรมชาติสร้างเลย
ธรรมชาติสร้าง
โอ้สวยงามมากครับไปครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเดินตามไปดูเรื่อยๆครับอาจารย์ แล้วภายในถ้ำก็จะมีหินงอกหินย้อยเรื่อยๆเลยใช่ไหมครับพระอาจารย์
ใช่งอกย้อย
โอ้ นี่เมื่อกี้ผมสังเกตเห็นพระอาจารย์ผมไม่แปลกใจเลยนะว่าทำไม พอเราเข้ามาถึงตรงจุดเนี้ยภายในถ้ำเนี่ย ไม่แปลกใจครับที่ถึงมีคนมาตามหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นแร่ธาตุเหล็กไหลตามความเชื่อและยังรวมถึง เรื่องอื่นๆเขามาตามหาอะไรบ้างพระอาจารย์
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์เร้นลับอยู่ทั้งในเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มองไม่เห็น
อืม
มีอาจารย์ทั้งหลายมานั่งเอาสมาธิ เอาคาถาอาคมเข้าตัวเองให้แก่กล้าขึ้นเยอะ
อืม อ๋อเรียกว่าเหมือนมาเป็นสถานที่สัปปายะในการฝึกจิตฝึกสมาธิต่างๆแล้วมัน
ใช่ใช่สัพยะ ใช่ เพื่อให้แก่กล้าอยู่ยงคงกระพัน
อ๋ออ๋อ
ศักดิ์สิทธิ์อะไรไปประมาณนั้น
ใช่ไหมครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าแน่นอนถ้ำแห่งนี้ครับคุณผู้ชมมีความเชื่อเรื่องธาตุกายสิทธิ์ก็คือเหล็กไหล
ใช่ใช่ก็เหล็กไหล
เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่เขามีความเชื่อเรื่องการอยู่ยงคงกระพัน
ใช่ใช่
หนังเหนียวหรือเรื่องราวของความเข้มขลังพุทธาคมพวกนี้เขาก็จะมานั่งปฏิบัติ
ใช่ใช่ นั่งปฏิบัติ
แล้วก็เขาเรียกว่าจะฝึกจิตในนี้
ธรรม ฝึกจิต
เพื่อจะรับพลัง
นั่งสมาธิรักพลังเพิ่มเติม
ใช่ไหมครับ
ให้อยู่ยงคงกระพัน
อืมนี่ระหว่างที่เราเข้ามาในนี้พระอาจารย์ผมก็ได้ยินเสียงก็ภายในนี้ก็จะมีค้างคาวอยู่
มีค้างคาวอยู่
มีอยู่ตลอดเลยใช่ไหมพระอาจารย์
มีอยู่ตลอดตลอด
อ๋อ แล้วแล้วสมมุติว่าคนมาวิปัสสนาอย่างเงี้ยคือค้างคาวพวกนี้ต้องถามว่าเขาก็ไม่ได้กวนไม่ได้อะไร
เขาก็ไม่ควรเขาก็อยู่เฉยๆตอนกลางคืนมืดเขาก็ออก
อืม ออกหากินตามของเขา
หากินตามปกติ
เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเวลาแบบพุทธศาสนิกชนเดินทางมาทำบุญกับสักการะ ก็จะเขาเรียกว่าจะมาสามารถกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ปกติ
ได้ปกติเขาไม่ได้รบกวนอะไร
อ๋อได้ครับ ได้ครับนั้นเดี๋ยวผมให้อาจารย์พาไปจุดที่มี
อ่า อ่า
ร่องรอยของเหล็กไหลที่พระอาจารย์ได้กล่าวไว้ครับนี่ครับพระอาจารย์
อ่า
จุดนี้ใช่ไหมครับที่พระอาจารย์บอกว่าเป็นจุดที่มีร่องรอยหรือว่ามีขี้เหล็กไหลอยู่บริเวณด้านบน
ใช่ คือลักษณะมีนั่งร้านที่จะคอยจะตัดเอาไง
อ๋อที่ที่ผมเห็นเป็นเหล็กค้ำนี่คือคืออะไรครับพระอาจารย์
อ๋อวิกรรมคาถาใช่ ใช่ ที่นั่งร้านถ้าเราไปนั่ง ที่ปัสนากรรมฐานตัดเอาเหล็กไหลอะไรที่ย้อยลงมา
อ๋อคือ คือพระอาจารย์กำลังจะบอกว่าด้านบนเนี่ยคือที่เขาทำนั่งร้านขัดไว้เนี่ยก็คือเขาขึ้นไปนั่งแบบทำเขาเรียกว่าขอเหล็กไหล
ขัดไว้ ทำ ขอเหล็กไหล
อ๋อ
เพื่อจะทำกรรมวิธีตัดเอาหรืออะไรนี่แหละอ่านั่น
อืมก็คือตามความเชื่อเขา
ตามความเชื่อของเขา
หนึ่งนะผมถามผมว่าคือการเอาไม่ว่านะพระอาจารย์การเขาขึ้นไปก็ไม่ง่ายนะ
ไม่ง่าย
อ๋อนี่ครับ และสังเกตคือภายในถ้ำเนี่ยคือปกติเนี่ยผมเชื่อว่าก่อนหน้านี้เราก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลบ้างแต่ว่าที่วันนี้ก็ไม่ได้มีเจ้าหน้าที่
ไม่มีไม่มีครับคือว่าคือ
ดูแลเขาเรียกว่าเป็นประจำ
ประจำ
แต่ผมสังเกตความรู้สึกแปลกอย่างหนึ่งครับอาจารย์ทำไม ยังรู้สึกว่าสะอาด รู้สึกว่าสะอาดแบบไม่ได้รกไม่ได้อะไร
เพราะมันเป็นแบบนี้มาตั้งไหนแต่ไร
ถึงแม้ว่าจะปล่อยทิ้งร้างไว้เนี่ย
ปล่อยทิ้งไว้ก็มาดูแลบ้างนิดๆหน่อยๆสิบวันสิบห้าวันอะไรปะนี้เข้ามาดู
อย่างมากก็ ก็จะมีฝุ่นหน่อยๆ
หน่อยๆ
แต่ถามว่าถ้าแบบแปลกมากบริเวณจุดที่เราอยู่นะครับคุณผู้ชมเป็นลานเป็นลานที่จะมี หลวงพ่อองค์ดำ
อ่า
หลวงพ่อองค์ดำภายในถ้ำเหล็กไหลนะครับซึ่งบริเวณนี้ก็จะเป็นลานที่ถ้าใครเข้ามาก็สามารถกราบสักการะหลวงพ่อองค์ดำภายในถ้ำเหล็กไหลนี้ได้คุณผู้ชมครับแล้ว อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับระหว่างที่เราเดินมา ภายในถ้ำเนาะพระอาจารย์ก็เนี่ยมีลูกแก้วอยู่ต้องบอกว่าขออนุญาตนะครับลูกแก้วเนี้ยก็คือที่พระอาจารย์บอกอ่ะจริงๆเป็นลูกแก้วที่ปกติอยู่ตรงไหนครับ
วางตรงโน้นพระ
อ๋อวางตรงผ่านพระ
ฐานพระ
แต่ก็ไม่ทราบเนื่องด้วยอะไรทำไมลูกแก้วถึงกิ้ง มาอยู่ตรงนี้
ลงบนพื้นได้
ใช่ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายนะครับว่าถ้าเป็นความเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในนี้ก็คงมาต้อนรับหรือมาบอกแหละนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะครับ
ต้อนรับ
เราก็จะนำไปวางที่องค์ท่านเหมือนเดิมนะครับของพวกนี้เราไม่อยากให้ท่านผู้ชมมาหรือมาตามหาหรือนำกลับไปบ้านนะครับเพราะว่า สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ของหลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็มีเจ้าของของเขาอยู่แล้วนะครับก็อย่าเอาไปเลยครับเดี๋ยวผมเอาไปวางไว้ตรงจุดเดิมตรงไหนครับอาจารย์
อ่านี่คู่คู่กันเลย
อ๋อตรงแท่น อ๋อ
คู่คู่สีนี่โยมสีอ่า
นี่ครับพระอาจารย์
อ่าคู่
นี่นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ
อ่า คู่กับสีเหลือง
อืม ครับสาธุครับ
สาธุเจริญพร
เมื่อกี้เราสักการะหลวงพ่อนินดำหรือหลวงพ่อองค์ดำแห่งถ้ำเหล็กไหลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพระอาจารย์พระอาจารย์ยังมีอีกจุดหนึ่งนะครับที่เมื่อกี้ผมได้พูดคุยกับท่านพระอาจารย์พระอาจารย์บอกว่าเป็นจุดที่คนมักจะมาหาสมบัติ
ขุดหาสมบัติอยู่ข้างในโยมอ่านี่ข้างในเลย
ใช่ไหมครับ อ่ะโอเคครับ ไปเราไปชมกันครับคุณผู้ชม
นี่โยมนะ
อืม โอ้ บริเวณนี้ใช่ไหมครับ
บริเวณนี้เราก็ลึกลงไปเนาะ
อืม จริงนะจริงๆก็ลงไปได้
ลงไปได้
ลงไปได้นะครับ
ก็ลงไปได้ข้างใน ลูกอะไรก็อยู่ตรงนี้แหละ ช่วยโถโอจาน
พระอาจารย์นะครับ จุดนี้นะครับเป็นจุดที่
เดินไปนี้
พระอาจารย์บอกว่าเป็นจุดที่คนจะมาขุดของหาของใช่ไหมครับพระอาจารย์
ของ ทรัพย์สมบัติของมีค่า
เป็นพวกของเก่าของโบราณใช่ไหมครับ
ของเก่าของโบราณ
และนี่เหมือนภายในก็ยังมีแบบเป็นซอกเป็นอะไรลัดเลาะเข้าไปได้อีกใช่ไหมฮะ
มีซอก ได้ได้
เนี่ยผมว่าบริเวณตรงนี้ครับน่าจะเป็นเหมือนแบบเหล็กแน่ๆเลยฮะ ที่ที่เป็นเนี่ยครับเพราะว่า เมื่อกี้ผมส่องนี่ใช่ครับนี่ผมเจอแล้วฮะคุณผู้ชม ตามความเชื่อ เหล็กไหลหรืออะไรถ้าเราส่องไปก็จะจะเขาจะสะท้อนประกายเนี่ยมันตรงนี้มีครับเนี่ย หินที่อยู่ที่พื้นเนี่ยครับเขาจะพยายามขึ้นไปเชื่อมไปเชื่อมกับเพดานด้านบน เห็นผนังเนี่ยเหมือนคนมาทำไว้เลยนะฮะ ผนังเหมือนคนมาโบกปูนไว้เรียบเลย คุณผู้ชมดูนะครับว่าจุดเนี้ย ถ้าตามความเชื่อ ก็อาจจะ เป็น